เอาละครับคุณผู้ชมครับสวัสดีคุณผู้ชมด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ใกล้จะวันตรุษจีนแล้วครับนะผมจะพาคุณผู้ชมเดิน อาจาก เดินไปซื้อประทัดที่ร้านร้านเดิมนะครับคุณผู้ชมครับนะเทศกาลตรุษจีนเขาก็จะมีประทัดมาขายอย่างแบบนี้เลยครับประทัดตรุษจีนครับผมก็จะไปซื้อประทัดตรุษจีนนะประทัดไอ้ที่มันแตกเร็วๆรัวๆนั่นแหละนะครับผมเป็นประทัดตรุษจีนนะครับคุณผู้ชมครับวันตรุษจีนเราต้องเล่นตรุษจีนปีใหม่เล่นพลุออกพรรษาเล่นประทัดนะครับคุณผู้ชมครับ นะก็ราคาจะเท่าไหร่แต่ละกล่องมีหลายราคานะครับแต่ละกล่องอ่ากี่นัดกี่นัดราคาเท่านี้เท่านี้นะครับผมกล่องนี้มีกี่นัดกล่องนั้นมีกี่นัดกล่องนู้นมีกี่นิดเฮ้ยไม่ใช่กล่องนี้มีกี่นัดนะครับผมผมจะพาคุณผู้ชมเดินไปซื้อแล้วก็ไปถามนี่ครับอย่างเช่นกล่องนี้ก็ร้อยยี่สิบนะครับผม จะเป็นยังไงเราไปดูกันได้เลยครับผม กับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมวันนี้ ผมจะพาคุณผู้ชม เดินไปซื้อประทัดนะครับผม ที่ร้านขายประทัดนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราเริ่มต้นจากสถานีรถไฟเก่านะครับผมไม่ขับรถนะผมจะพาเดินไปเลย อ่ะเราเดินมาตรงนี้นะครับตามจริงเส้นหลักมันอยู่เส้นนู้นนะครับนู่นรถที่รถเลี้ยวมาอยู่นู่นนะครับผมก็เดี๋ยวเดินไปทางนี้ก็ได้เดี๋ยวพาเลี้ยวไป มันจะมีร้านขายอยู่สองสามร้านเลยนะครับร้านขายประทัดนะ อันนี้เขาบอกให้เลี้ยวเลี้ยวซ้ายนะครับผม เราไปเดินฝั่งนู้นจะได้ร่มๆจะมีโรงหนังเก่าด้วยนะครับผู้ชมมีร้านเก่าโรงหนังเก่า อ่ะมีอะไรวะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวใกล้จะถึงแล้วไม่ไกลครับไม่ไกลคืออันนี้มันเป็นฤดูกาลตรุษจีนนะครับนี่เป็นอันนี้คือโรงหนังเก่านะครับผู้ชม นี่คือโรงหนังนะครับ เมื่อก่อนบัวใหญ่มีโรงหนังนะครับนี่แต่ผมเกิดไม่ทันนะครับนี่ครับ โรงหนังไม่รู้ข้างในเป็นยังไงนะครับแต่ผมเกิดไม่ทันเฮ้ยรอวันเธอ ใครมาเขียนวะ นี่ครับนี่คือโรงหนังนะครับ นี่ เราจะผ่านโรงหนังนะครับ อันนี้เป็นซอยตลาดบัวขาวนะครับที่บัวใหญ่นะอันนี้เป็นโรงหนังเก่าแต่ผมเกิดไม่ทันนะครับอุ้ย ส่องได้ปะน่ะ อุ้ย น่ากลัวอ่าเดี๋ยวเรา มันจะมีสองร้านเนาะสำหรับร้านขายประทัดนะครับผม อันนี้ร้านแรกนะครับ เดี๋ยวเราผมจะพาไปร้านประจำเดี๋ยวเราไปซื้อ เฉพาะตรุษจีนนะครับประทัดแป๊ะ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 อ่าประทัดตรุษจีนนะครับผม มีคอมเมนต์ทวงอยู่ว่าถึงตรุษจีนแล้วอย่าลืมเล่นประทัดตรุษจีนนะครับผม นี่ครับอันนี้ร้านนี้ก็ ย้ายนะครับผม อ่าเราน่าจะถึงซอยนี้นะไม่ไกลนะคุณผู้ชม ใช่ปะ นี่เขาแต่งดอกไม้สวยมากเลยอะน่าจะซอยนี้หรือเปล่า ไม่ไกลนะครับเดี๋ยวผมไปดูก่อน เมื่อก่อนร้านนี้เขาก็ขายนะขายออกตอนออกพรรษาเนาะซ้ายหรือขวาวะน่าจะขวานะครับ อ่านี่ไง รอรถนะครับ นี่เดี๋ยวผมพามา ตรงนี้นะครับผม แน่นอนครับเทศกาลตรุษจีนเราก็ต้องเล่นประทัดตรุษจีนนะครับผม โอ้โหรถเยอะ อันนี้มันรถเลนเดียวครับ นี่ครับ ประทัดตรุษจีนนะครับผมร้านนี้เลย มันอยู่เส้นถนนอะไรก็ไม่รู้นะ ถนนรถไฟหรือเปล่าเนี่ย ซื้อประทัดนะครับ อ่า เราจะซื้ออันนี้นะพันนัด เฮ้ยโอ้โหไม่ใช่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  อันนี้กล่องเท่าไหร่ครับเนี่ยไอประทัดประทัดตรุษจีน
กี่นัดดี
อันนี้กล่องอย่างอันนี้อันนี้กี่นัดห้าร้อย
ห้าร้อยสองร้อยห้าสิบห้าร้อยพันสองพันสามพัน ห้าพัน
โอ้ อันนี้ราคาเหรอครับเนี่ย ไอ้ร้อยยี่สิบ ห้าร้อยนัด อันนี้
เจ็ดสิบห้าสองร้อยห้าสิบนัด
สองร้อยห้าสิบนัด อันนี้กี่บาทครับ
สองร้อยพันนัด
โอ้ เยอะเยอะมาก
สองพันสามพัน
สามพันนัด มีหูหิ้วให้ด้วย
สามพัน
สามพันนัดอันนี้สี่
แล้วก็ห้าพัน
ห้าพันแปดร้อยนะครับ เดี๋ยวผมเอา เอาอันนี้กล่องนี้กับ กล่องนี้กับกล่องนี้อ่า
เอาไป
เอ่อ เอานี้ไปด้วยเดี๋ยวเอานี้ไปด้วยครับ เพราะตรุษจีนมัน ไข่มังกรเนาะ เอานี้ด้วย แล้วก็ เอาไฟสี นี่คืออะไรวะ อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
นัดเล็ก
อ๋อมันเป็น ประทัดสามสิบสองนัดอ๋อมันเหมือนกันเหรอครับ
เหมือนกัน
อ๋อเหมือนกันเหมือนกันไม่เป็นไร อันนี้เหมือนกันไหมครับ
อ่าอันนี้อันนี้ร้อยนัด
แต่เหมือนกัน
ก็ตัดปลาย
มันมันแตกเหมือนกับไอ้นั่นไหม
เนี่ยปั๊บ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 
อ๋อมันมันเหมือนกันครับ อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
กระเทียมเม็ดใหญ่
อ๋อกระเทียม อันนี้มันนี้อันนี้มันเหมือนกันครับเราเอาแค่อันนั้นพอ ครับผมเอาแค่นั้นแหละครับเอาแค่นั้นเลย นี่ครับเอาแค่นี้พอเพราะว่าตรุษจีนนะครับ ดูมันจะมีร้านอีกร้านหนึ่งด้วย ครับ
สองร้อยสี่สิบ
สองร้อยสี่สิบ
ถ้าเอาสี่สิบ
อ๋อสี่สิบ ดูเงินก่อนสองร้อยสี่สิบ
ก็
ครับ ครบครบไหมครบนะครับ ครบโอเคครับ อ่ะ เรียบร้อยครับสองร้อยสี่สิบเป็นประทัด ตรุษจีนนะครับสองกล่องห้าร้อยนัดกับเอ้ยห้าร้อยนัดกับ กับกับน่าจะร้อยนัดหรือเปล่ามีห้าร้อยนัดกล่องหนึ่งนะครับแล้วก็ร้อยนัดอีกกล่องหนึ่ง ร้อยหรือสองร้อยเนี่ยเอาเดี๋ยวเรากลับนะครับแค่นี้นะครับเดี๋ยวเราไปแกะกล่องดูกันนะครับผู้ชม รถเยอะมากเลยอ่ะ มันอยู่ถนนอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละผมก็ลืม นี่โรงหนังนะครับคุณผู้ชม นี่นะครับคือโรงหนังเก่านะครับน่าเสียดายมากเลยนะครับ บัวใหญ่มีโรงหนังด้วยแต่ผมเกิดไม่ทันเลยนะครับ นี่ ป้าย ป้ายจนซีดหมดแล้วโอ้โหดูดิ โรงหนังนะครับผมเดินกลับนะครับผมพาเดินมาซื้อเฉยๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปแกะกล่องกันที่บ้านนะครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมอยู่บัวใหญ่นะครับ เดี๋ยวแล้วก็เดี๋ยวติดตามชมวิดีโอจุดประทัดจุดไอ้นี้ด้วย ในวันที่สิบ กุมภานะครับ แล้วก็เป็นวันตรุษจีนนะครับเดี๋ยวไปจุดที่นากัน โอเคครับเดี๋ยวเจอกันที่บ้านนะครับนี่คือโรงหนังนะครับผมไม่กล้าไปดู นะครับผม อันนี้เป็นจะเป็นซอยสุดท้ายนะครับแล้วก็เราเดินมาเรื่อยๆมันก็จะเราก็จะเจอกับ สถานีรถไฟนะ สถานีเก่านะครับนี่เห็นไหม อันนี้ผมก็เคยพามาขับรถดูแล้วแหละนะครับเจอกับสถานีเก่า เอาละครับผมคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะเอามาเอาเอาประทัดนะครับที่เราไปซื้อมาทำการ unbox แกะกล่องแล้วกันนะคุณผู้ชมครับ ผมได้ไปซื้อมาเรียบร้อยแล้วก็กลับมาถึงบ้านนะครับผมก็ถ่ายในห้องกันเลย จะได้ไม่ต้องกล้องไม่มีเสียงสะทงสะท้อนอะไรนะครับผมผมซื้อมาสองร้อยกว่าบาทเอง นะครับผม อ่าอันนี้เป็นไข่มังกรเนาะเดี๋ยวเรารีวิวไข่มังกรกันเลย นะครับผมนี่คือไข่มังกรแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับเป็นรู้สึกว่ามันจะอันเล็กกว่าเดิมเมื่อก่อนอันใหญ่กว่านี้นะนะครับผมเมื่อก่อนอันใหญ่กว่านี้อันนี้ถุงน่าจะถุงละห้าบาทนะครับนี่ไข่มังกร นะครับผมนี่ผลิตอยู่ไหนวะเนี่ยที่ไอที่โรงงานระเบิดหรือเปล่าวะเนี่ยนะครับผมเขาผลิตแล้วก็เขาส่งมานะครับตามร้านนะครับผมอันนี้อันนี้มันกี่นัดวะเนี่ยคุณผู้ชมอันนี้อันนี้มันอันนี้มันไม่เขียนบอกนะมันมันอ๋อสองร้อยห้าสิบนัดอันนี้สองร้อยห้าสิบนัดนะครับราคา เจ็ดสิบห้าบาทนะครับนี่เขาเขียนเจ็ดสิบห้าบาทนะครับผมไม่รู้ว่าแพงนะแต่ว่าราคาแต่ละที่จะไม่เท่ากันนะครับคุณผู้ชม นะครับราคาเจ็ดสิบห้าบาทนะตัวนี้ห้าร้อยนัดนะครับตัวนี้จะเป็นห้าร้อยนัดราคาตัวนี้จะอยู่ที่ ร้อยยี่สิบนะครับคุณผู้ชมถ้าเป็น หนึ่งพัน นัดจะอยู่ที่สองร้อยนะครับ เพิ่มมาอีกหนึ่งเท่าจะเป็นสองร้อยนะครับก็จะ ถูกกว่าเอาอันนี้สองกล่องนะครับจะถูกกว่าเนาะเดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องเจ็ดสิบห้าก่อนเลยแล้วกันนะครับ อ่ามันมันรู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกนะแขวนไว้ในที่เหมาะสม อ๋อนี่เขาให้แขวนนะครับอ่าสายชนวนอยู่ข้างล่างนี่ครับนะจุดชนวนอยู่ข้างล่างถอยห่างยี่สิบเมตรนะครับผม เป็นอ่าโลโก้ข้างนอกเขาก็จะเป็นมังกรอย่างนี้นะครับฮ่าฮ่าฮ่าค่ะคือมังกร นี่คือมังกรนะครับ นี่คือมังกรฮ่าฮ่าฮ่า ฉันคือมังกรเฮ้ยเป็นไรวะเนี่ยผมเป็นไรอ่ะเฮ้ยขออภัยด้วยคุณผู้ชมโอ้โห อ๋อเราจะ unbox แกะกล่องนะครับตรงนี้นะครับ อันนี้มันอุ้ยโอ้โหเศษกระดาษอันนี้มันตัว อ่า เออสองร้อยห้าสิบใช่ไหม สองร้อยห้าสิบนัดนะครับผู้ชม เดี๋ยวเราเอาออกมาเลยแล้วกันนะครับ อ่ามันเราก็จะได้แบบนี้เลยนะครับผู้ชมนี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่อึ๊บโอ้ผมมือเดียวผู้ชมขออภัยนะมัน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 มือมือเดียวอ่ะ อ่านี่ครับมันก็จะได้แบบนี้เลยนะครับ โอ้โหนี่ครับเขาก็จะติดไว้แบบนี้นะครับ อ่าแบบนี้เลยนะครับผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นม้วนๆนะครับผม ไอ้ไอ้ลูกกลมๆนี่คืออะไรวะเดี๋ยวผมเอาให้ดู ไหนๆก็แกะรีวิวแล้วเราก็เอาให้สุดนะครับอย่ามาอย่าห้ามห้ามห้ามมาจุดในห้องนะครับอ๋อนี่คือกระดาษใช่ไหม นี่คืออะไรอ่ะอ๋อที่แขวนอันนี้ให้แขวนตรงนี้ที่แขวนนะครับตรงนี้ให้ห้อยนะครับแล้วก็เอาชนวน เอาชนวนไว้ข้างล่างแบบนี้นะครับอ๋อผมรู้แล้วโอเค อันนี้ที่แขวนนะครับตัวนี้โอเค เราก็จะอันนี้ประมาณนี้นะครับในในกล่องก็มีแค่นี้ในกล่องไม่มีอะไรละ เห็นไหมไม่มีอะไรละ อันนี้อันนี้อันนี้เจ็ดสิบห้านัดนะครับเดี๋ยวเราไปจุดกันว่าจะกี่วินาทีนะครับ ก็เอาไว้ตรงนี้เดี๋ยวเราดูวิดีโอตอนจุดได้อีกทีนะครับผู้ชมก็เดี๋ยวเราจะมา unbox ห้าร้อยนัดกันนะครับว่าความยาวมันจะ มันจะเท่าไหร่เนาะนะครับผมอันนี้เดี๋ยวเราแกะกล่องให้ดูเลยนะครับผู้ชมโอ้นี่กล่องยับเยิน ไม่เป็นไรนะเราเราไม่ซีเรียสเพราะว่ามันเป็นประทัดนะครับผม ที่แกะมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยเฮ้ยกล่องนี้มันเป็นแบบนี้คุณผู้ชม มันเป็นแบบดึงขึ้น อันนี้อันนี้ผมจะไม่เอาออกมาให้ดูนะ อ่านะครับผมเพราะว่า โอ้นี่มีมีเทปเทปติดด้วยคุณผู้ชม อ่ะเดี๋ยวเอาเอาเดี๋ยวผมเอาคัตเตอร์มาก่อนอ่ะผมตัดเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมอ่ะผมก็จะวางลงแบบนี้นะครับ ฟืบนี่มันจะม้วนอยู่อย่างนี้เลยนะครับโอ้โห นะครับผมมันจะม้วนอยู่อย่างนี้เลยนะครับนี่ครับอันนี้ห้าร้อยนัดก็จะม้วนใหญ่หน่อยนะครับ เทียบกับอ่า เดี๋ยวผมจะเอามาเทียบกับตัวโอ้นี่เขาจะมีเทปติดให้ด้วยนะครับ นี่ อันนี้อันนี้ไม่มีเทปติดนะตัวเจ็ดสิบห้านัดไม่มีเทปติดนะครับ อ่าอันนี้ก็จะ การเปิดกล่องก็จะไม่เหมือนกันด้วยนะครับนี่เห็นไหม อ๋ออันนี้เจ็ดสิบห้านัดนะครับอันนี้ห้าร้อยการ เทปอันนี้จะเทปอันนี้จะใสกว่านะอันนี้จะขุ่นนะครับอันนี้จะเป็นเทปแบบว่า คือปิด ปิดไม่ให้เห็นเลยอะเนาะนี่ครับ แบบนี้เลยนะไม่ไม่ให้เห็นเลยนะครับ ไม่เห็นเดือนเห็นตะวันเลยอะคุณผู้ชม นี่ครับโอ้สุดยอดเลยอะ อือก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับอ่าวิดีโอพาไปซื้อประทัดนะครับนี่ครับมาแกะกล่องรีวิวให้ดูด้วยเดี๋ยวดูวันที่สิบนะครับสำหรับการไปจุดนะครับวันที่สิบมันคือวันตรุษจีนนะครับคุณผู้ชมก็ผมก็จะไปถ่ายในวันที่สิบกุมภาพันธ์นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราดูวันที่สิบนะครับอันนี้ก็ พาไปซื้อนะครับพาเดินไปซื้อที่ เดี๋ยว ไม่รู้ว่าจะมีเทศกาลจุดประทัดอีกหรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ถ้ามีหรือหรือไม่มีก็เดี๋ยว เดี๋ยวพาไปซื้อมาเล่นก็ได้นะครับผมลมพัดอะไรวะเนี่ย โอเคผมเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับเดี๋ยวเอาไปตัดต่อก่อนแล้วกันนะครับผม